สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้มาซ่อมให้ดูอีกหนึ่ง EP นะครับ ใครกำลังจะหารถที่นิ่มนวลนะครับ ซ่อมง่ายนะครับ แล้วก็เอาจริงผมว่ามันเป็นรถที่ขับดีมาก นะ ทุกคนนะคิดถึง Lexus แน่นอน วันนี้มีรถ Lexus 2 คันเป็น Lexus รุ่นเก่า ตอนนี้ราคาจับต้องได้มากนะครับ คนที่ชอบรถที่ feeling ความนุ่มแบบนุ่มมากๆเนี่ย ผม Lexus นี่เป็นรถที่ตอบโจทย์มาก แต่มีลูกค้าถามมาเยอะมากว่า แล้วรถ Lexus เก่าๆ จะซ่อมได้ไหม วันนี้ผมมาซ่อมให้ดูอีก 2 คัน คันแรกเป็น LS นะครับ 400 นะครับ เป็นรถ Lexus ที่ ขายดีมากในอเมริกานะครับ แต่พูดตรงๆ รถเก่าเนี่ยหนึ่งอย่างก็คือพวกอุปกรณ์มันกรอบแตกหมดแล้วนะครับ ปัญหาที่เจอส่วนใหญ่คือปัญหาเรื่องความร้อน เดี๋ยวมาดูนะครับว่า LS 400 คันนี้เป็นยังไง แล้วก็ปัญหาที่เจอบ่อยๆเลย คือคันนี้ครับที่เข้ามาเนี่ยเนื่องจากว่าน้ำรั่วนะครับเขาเคย heat มาแล้วรอบนึงนะครับเขาเปลี่ยนเครื่องมาแล้วนะ ดังนั้นผมว่าเรื่องน้ำสำคัญนะครับ เลยให้เราจัดการนะครับเช็คทุกอย่างเราจัดการเลยเปลี่ยนอุปกรณ์ที่รั่วนะครับ แล้วก็ตีหม้อน้ำมีเนียมเลย เพราะว่าน้ำส่วนใหญ่กรอบแตก แล้วก็ท่อต่างๆก็กรอบแตกหมดแล้วนะครับ อีกคันนึงเป็น VX 100นะครับ ซึ่งเป็นรถขาลุย SUV ที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 500,000 บวกลบนะครับ เอาจริงๆเป็นรถที่ขับดีนะครับ มาดูดีกว่าว่ารถ 2 คันนี้ซ่อม เป็นอะไรบ้าง ปัญหาประจำรุ่นที่เจอ ต่อคนจะได้ซื้อนะครับ จะได้เป็นวิทยาทานนะครับ สุดท้ายใครจะซ่อมรถนะครับ ก็โทรมาที่ 099 096 6661 search ในแผนที่ได้เลยนะครับว่า No Name Garage เราจะอยู่ที่ซอยนวมินทร์111 แยก 15 นะครับ add ไลน์มาได้เลยเนาะไปดูรายละเอียดกันครับ Lexus นะครับ จากอาการที่มีน้ำรั่วนะ ตอนนี้เราเช็คออกมานะครับ มีจากหลายสาเหตุเลย รั่วเยอะเลยนะครับ จากสาเหตุหลักๆเนี่ย จากท่อนะครับ พวกนี้ท่อพวกนี้ไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเบิก thermostat นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ต้องมีการโมกันนิดนึง เนื่องจากว่าเจ้าของ เครื่องเคยเสียนะครับ เขาก็เลย มีการโมอะไรบางอย่างมาก่อนเนาะ อันนี้ก็เปลี่ยนเครื่อง มาอีกรอบหนึ่งนะครับ
Lexus นะครับ ตอนนี้นะครับ เราจัดการ ทำหม้อน้ำนะฮะเราขึ้นมาใหม่นะ เราเป็นหม้อน้ำพรีเมียมทั้งหมดนะครับ เนื่องจากว่าของเดิมนะครับ มันรั่วนะครับเนี่ยฮะปัญหานะครับละน้ำซึมนะครับ เราจัดการตีปีเนียมทั้งใบนะครับ แล้วก็ เป็นกระบังลมเป็นปีเนียมนะฮะ ใช้กันยาวๆเลยนะครับ จบปัญหาเรื่องหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวยังไงให้ช่างเราจัดการเปลี่ยนให้นะครับ
อาการที่มาก่อนหน้านี้นะครับ คือหม้อน้ำมันรั่วนะครับ รั่วตามตะเข็บเนาะ ตอนนี้เราจัดการไปตีนะครับ ตัวโครงพวกนี้นะ ให้มันตรงตามรุ่นนะครับ แต่อาจจะมีไซส์ใหญ่อาจจะต้องปรับตัวฉายยึดนิดนึง แต่ตัวนี้เรื่องความร้อนจะได้ มีปัญหาได้น้อยลงนะครับ เนื่องจากว่าพวกนี้มันเป็นพลาสติกส่วนใหญ่ตัวหม้อน้ำไม่ค่อยแตกมันจะแตกตามตัวเขาเรียกว่าตัว กรอบพลาสติกมากกว่า อันนี้ลูกค้าเกยฮีทมารอบหนึ่งนะครับ จริงๆรถเก่าพวกนี้ถ้า service ดีๆจริงๆทนมากเลยนะ ตอนนี้ช่างจัดการประกอบ ท่อต่างๆเข้าไปในรถนะครับ เดี๋ยวจัดการไล่พวกระบบน้ำอีกทีหนึ่ง คราวนี้ทำ หม้อน้ำเป็นอลูมิเนียมแล้ว คราวนี้คงจะ รั่วยากแล้วนะครับ แต่ต้องมาดูที่พวกสายไฟพวกคอห่านพวกวาล์วน้ำปั๊มน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ คัน LS นะครับ ตอนนี้เราจัดการซ่อมกรนะ เดี๋ยวไปดูช่างฝั่งนู้นก่อนนะครับ ตัวนี้ซ่อมกร Center Lock นะ กรเก่าเป็นยังไงพี่
ชุดมอเตอร์เสียครับ
ชุดมอเตอร์เสีย อันนี้คือกรสองฝั่งเลยใช่ไหม
ครับผม
อันนี้คือฝั่งที่
ข้างหลัง
ข้างหลัง เดี๋ยวมันจะซ่อมอีกทีหนึ่งจากการซ่อมเรียบร้อยแล้วเนาะ กรมันไม่ดีดใช่ไหมพี่
ครับผม
กดล็อกแล้วมันไม่ดีด
ครับแต่นี้เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ข้างหน้า
กรดีดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะอีกฝั่งหนึ่ง
หลัง
หลัง ส่วนคอพวงมาลัยใช้ได้แล้วนะ นี่ใช้งานปกติแล้วนะครับ Lexus นะครับ คอพวงมาลัยไม่ทำงาน ตอนนี้เรากำลังซ่อมอยู่ ช่างกำลังมันเจอเป็นที่อะไรครับ
ข้างแรกก็สวิตช์ กดไม่ทำงานเลยครับกับมอเตอร์ไม่มีแรง
กดไม่ทำงานไม่มีแรง ช่างกำลังรื้อเช็คนะ จ่อไฟตรงแล้วเช็คแล้วมันไม่ทำงานนะครับ จริงๆสภาพคันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ รถโคตรนุ่มเลย แต่ถ้า service พร้อมๆนี่ขับดีมากๆเลยนะครับ เนี่ย ให้ดูเฟือง
แต่
นี่ตัวเฟืองข้างในใช่ไหมครับ
ครับ
เฟืองเป็นไงบ้าง
เครื่องยังใช้ได้อยู่ครับ
แล้วที่มันไม่ทำงานนี่
ต้องไล่สวิตช์กับ
มอเตอร์
มอเตอร์
ไม่รู้ว่าอะไรจะเสียนะ
ที่มอเตอร์ก็ไม่กระดิก สวิตช์กดก็ไม่กระดิกเพราะไม่มีไฟไปมอเตอร์เลยตอนนี้
ต้องไล่เช็คก่อนว่าอะไรเสีย
ต้องไล่ สวิตช์เข้ากล่องกล่องจ่ายมามอเตอร์
ต้องนั่งไล่เช็คนะครับ ตอนนี้ซ่อมอะไรเสร็จแล้วบ้างครับพี่
เข้าพวงมาลัยครับ
คอพวงมาลัยนะเดี๋ยวดูคอนะ คอขึ้นลงได้แล้วถูกไหมครับ
ครับผม
ตอนนี้ขึ้นลงได้เรียบร้อยแล้ว นี่ปกติโดยรวมโรงงานจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตกลงอะไรเสียครับ
มอเตอร์ครับ
มอเตอร์โหมัน soft close มันสวยงามมาก อาการที่เจอต่อไปคือจะเป็น
Center lock ฝั่งนู้นทำงานแต่ฝั่งนี้ไม่ทำงาน
เดี๋ยวช่าง
แล้วก็สวิตช์ กดฝั่งนู้นไม่ได้แต่กดตัวลูกได้เป็นต้องเอาสวิตช์มาลองก่อน
ต้องเอาสวิตช์มาเช็คดูก่อน
ครับ
เดี๋ยวจะให้จัดการเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับ คัน LS นะครับ ตอนนี้เราจัดการซ่อมกรนะ เดี๋ยวไปดูช่างฝั่งนู้นก่อนนะครับ ตัวนี้ซ่อมกร Center Lock นะ กรเก่าเป็นยังไงพี่
ชุดมอเตอร์เสียครับ
ชุดมอเตอร์เสีย อันนี้คือกรสองฝั่งเลยใช่ไหม
ครับผม
อันนี้คือฝั่งที่
ข้างหลัง
ข้างหลัง เดี๋ยวมันจะซ่อมอีกทีหนึ่งจากการซ่อมเรียบร้อยแล้วเนาะ กรมันไม่ดีดใช่ไหมพี่
ครับผม
กดล็อกแล้วมันไม่ดีด
ครับแต่นี้เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ข้างหน้า
ตอนดีดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะอีกฝั่งหนึ่ง หลัง ส่วนคอพวงมาลัยใช้ได้แล้วนะ นี่ใช้งานปกติแล้วนะครับ โอเค Land Cruiser ครับอาการเป็นยังไงบ้างครับช่าง
ตอนนี้ก็คือเราเจอตรง O-ring ฐานกรองน้ำมันเครื่องมันรั่วซึมออกมานะครับ ตอนนี้เราทำการถอดออกมาเพื่อจะเปลี่ยน O-ring ฐานกรองน้ำมันเครื่องด้านหลังตัวนี้นะฮะ
อ่าฮะ
เพราะตัวนี้จะเป็นกรองน้ำมันเครื่องฮะ มันรั่วออกมาฮะ
ลวกมาอันนี้คือน้ำ coolant เนาะ
อันนั้นน้ำ coolant ครับน้ำ coolant ที่เอามาหล่อเลี้ยงในระบบของน้ำมันเครื่องเพื่อมาระบายความร้อน
ทำไมสี
เนี่ยครับก็เลยจะต้องมีการถอดท่อน้ำออก
ถอดท่อน้ำออก
แล้วเดี๋ยวเราจะยกฐานกรองน้ำมันเครื่องที่ติดอยู่กับตัวเครื่องยนต์เนี่ยออกมาเลย เพื่อว่าเปลี่ยน O-ring ด้านหลัง
โอเคแล้วพวกนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นน้ำมันเกียร์
เปลี่ยนน้ำมันเกียร์
ชุด transfer ตัวขับสี่ครับอันดำฮะ
ตัวขับสี่น้ำมันเกียร์
แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันเกียร์ ครับ แล้วก็เป็นกรองอากาศแล้วก็กรองเครื่อง
เราเปลี่ยนของแท้หมดเลยนะครับหายากมากเลยอะไหล่
นะฮะ ครับ
Land Cruiser จริงๆช่วงล่างถือว่าดีนะคันนี้สภาพแล้วเจออะไรอื่นอีกไหมครับ
ก็จะมีตัวของ ตรง ชุด เป็นอ่างเกียร์ฮะ อันนี้เราทำการเปลี่ยนเข้าไปละ เมื่อกี้เราถอดออกมาแล้วล้างทำความสะอาดแล้วก็ประกอบเข้าไป เป็นตรงประเก็นอ่างน้ำมันเกียร์เนี่ยรั่วซึม ก็น้ำมันเขาจะเยิ้มอยู่ตรงนี้ครับ
มานะครับ Land Cruiser นะกำลังถ่าย
เซอร์นะครับ หลังจากที่เรานะครับจัดการนะครับเปลี่ยน ชุดท่ออากาศทั้งหมดของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นท่ออากาศของเครื่องยนต์ทั้งหมดนะเราจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ เราทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะคันนี้ เนื่องจากว่าน้ำมันเบรกเดิมนะครับดำมากเลยนะครับ ตอนนี้ช่างเรากำลังทำการไล่น้ำมันเบรกให้นะครับ
Land Cruiser นะครับตัวนี้นะ VX 100นะครับอาการที่ซ่อมอ่ะเครื่องหมดแล้วเนาะนี่พวกท่อพวกนี้อาการที่เจอนี่มันเครื่องเดินสะดุดถูกไหมพี่
ใช่ครับ แล้วก็บิดรอบออกเพราะว่าเนี่ยฮะอาการท่อคือท่อมันแตก
ท่อแตก
นี่ครับมันแตก เนี่ยแตกครับแตกแล้วพวกนี้แข็ง
แตกหมด
แข็งแล้วเวลาพอทำให้อากาศมันรั่วเข้าไป เครื่องยนต์ก็เดินหอบ เนี่ยครับแตก เนี่ยอาการเนี่ยมันแตก
บอกเลยท่อพวกนี้ดูเหมือนหาง่ายนะมันหายากใช่ไหม
หายาก หายากครับ
<laughs> พวกนี้นะแล้วอันนี้คือทำอะไรไปแล้วบ้างครับเมื่อกี้
อันนี้นะครับเราได้ทำการเปลี่ยนท่อที่มันแข็งแล้วก็แตกกรอบนะฮะเนี่ยเราทำการเปลี่ยนเข้าไปหมดแล้วฮะทุกเส้นละ ทุกเส้นแล้วทางด้านนี้ด้วยนะฮะแล้วก็เก็บพวกรั่วเกี่ยวกับพวกน้ำมันเครื่องรั่วใต้ท้องตรงฐานกรองน้ำมันเครื่องนะฮะตรงนี้ต้องเปลี่ยน O-ring เพราะว่ามันแข็งมาก เพราะรถมันอายุด้วยอายุของรถฮะมันนานแล้วฮะตรงนี้มันไม่เคยทำมันก็เลยต้องทำการเปลี่ยน ตัวปะเก็นฐานเครื่องฮะ
โอเคแล้วก็จริงๆอันนี้พวกนี้โชคดีคันนี้นี่คือเปลี่ยนทุกอย่างมาแล้วนะครับจริงๆเรื่องความร้อนก็ไม่มีแล้วจริงๆใช้โคตรทนเลยนะครับแต่อุปกรณ์พวกนี้มันกรอบแตกนะอุณหภูมิในห้องมันร้อนอยู่แล้วอีกอย่างนึงเวลาประกอบพวกกันชนพวกนี้ต้องระมัดระวังมาก
ใช่ ใช่
มันกรอบแตกหัก โอเคครับ ได้เห็นรายละเอียดการซ่อมรถนะครับของ Lexus LS 400 นะครับ แล้วก็ตัว VX 100 นะครับ ต้องบอกว่าจริงๆ รถพวกนี้ ถ้าซ่อมไม่ถึงจริงๆอ่ะไม่จุกจิกเลยนะ แต่พวกนี้รถเก่าอะครับหาอะไหล่ยากอย่าง LS 400 อย่างรุ่นข้างหลังผมเนี่ย กว่าจะหาอะไหล่บางอย่างให้ลูกค้าได้นะครับ อย่างเช่นพวก กลอนประตูนะคอนะครับพวงมาลัยที่ใช้ไม่ได้ พวกนี้ใช้เวลานะครับ มันต้องใช้งานฝีมือมันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับจริงๆคันนี้ก็มีอะไหล่หลายชิ้นที่ไม่เดิมเนาะเราก็ต้องแก้ปัญหาให้เขาอีกทีหนึ่งนะครับใครอยากเอารถมาซ่อมนะครับรถ Lexus Toyota นะครับหรือไม่ก็เป็นพวก Benz BM นะครับก็สามารถโทรมาที่ 0990966661 ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย